สวัสดีครับ พบกับร้านเพชรทองบุญพิทักษ์นะครับ ของทุกชิ้นจากทางร้านนะครับ ก่อนจัดส่งเนี่ย ต้นกับนิกจะชุบล้างทำความสะอาดให้กับพี่ๆเรียบร้อยก่อนจัดส่งนะครับ พี่ๆที่เพิ่งเข้ามาทำความรู้จักกันฝากกดติดตาม Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยครับสำหรับช่องทางการติดต่อเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้ทางช่องทาง ไลน์ แอดนะครับ ไอ ดี ไลน์ แอดของทางร้าน แอทบุญพิทักษ์ แอท บี โอ โอ เอ็น พี ไอ ที เอ เค มีตัว แอสไซน์ นำหน้าก่อน แล้วก็ช่องทางที่สองนะครับ โทรเข้ามาได้เลยที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง แปด เก้า หนึ่ง ห้า หก ครับ วันนี้จะมีอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ ต่างหูมรกตโคลอมเบียประดับเรือนเพชรตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยมรกตโคลอมเบียนะครับ ทั้งสองเม็ดรวม ห้าจุดเจ็ดสาม กะรัต ประดับเพชร ยี่สิบแปด เม็ด รวม หนึ่งจุดเก้าห้า กะรัตนะครับ น้ำหนักรวมทั้งชิ้นเนี่ยอยู่ที่ แปดจุดเจ็ดห้า กรัม หน้ากว้าง หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งจุดเจ็ด เซนติเมตร ราคาขายเพียง แปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท คุ้มมากๆเลยสำหรับต่างหูมรกตโคลอมเบียคู่นี้นะครับ มรกตโคลอมเบียเป็นหนึ่งในมรกตนะครับที่มีราคาสูงแล้วก็สีของเขาเนี่ยจะสวย ชิ้นนี้ได้มรกตเม็ดใหญ่ ตัวมรกตหลังเบี้ยมีเนื้อนะครับ หรือว่าตำหนิตามธรรมชาติในเนื้อพลอยบ้าง ส่วนเพชรที่ประดับขาวไฟดีนะครับ เพชรเม็ดใหญ่ตกเม็ดละ หกตังกว่าเกือบเจ็ดตังเลยเล่นไฟวิบวับข้างในสะอาดใช้ได้มาในตัวเรือนนะครับ แบบดอกพิกุลซึ่งสามารถที่จะหยิบมาใช้งานได้กับหลายๆโอกาสเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูเวลาใส่ขึ้นหูกัน ใส่ขึ้นหูจะได้หน้ากว้างเห็นชัดแบบนี้ ชิ้นงานนี้นะครับ เป็นชิ้นงานที่เสริมแล้วก็ช่วยทำให้ตัวมรกตโคลอมเบียเม็ดย่อเนี่ยมีความเด่นแล้วก็เห็นชัดมากๆ พี่ๆที่กำลังมองหาซื้ออยู่ ซี เอฟ เลยครับ แหวนเพชรแถวไขว้งานจูบิลี่นะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีตอกแบรนด์จูบิลี่ ประดับด้วยเพชร เจ็ดสิบเอ็ด เม็ด รวม สี่สิบสี่ ตังค์ น้ำหนักรวมทั้งชิ้นนะครับ สี่จุดแปดสาม กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบห้า ราคาขายเพียง หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ต้องรีบเอฟแล้วนะ สำหรับแหวนวงนี้ได้ชิ้นงานนะครับ แบรนด์จูบิลี่เลย งานมือสองมาในสภาพที่ดีนะครับ แล้วก็ตัวเพชรความขาวแล้วก็ความเล่นไฟของเขาเนี่ยก็คือได้มาตรฐานของแบรนด์จูบิลี่เลยนะฮะ ตัวเรือนถูกดีไซน์ออกมาได้สวยเก๋นะครับ เหมาะกับการใช้งาน ไม่ว่าจะในการทำงานนะครับ หรือแม้กระทั่งใช้ออกงานนะครับ แบบเบาๆเนี่ย แหวนวงนี้น่าจะตอบโจทย์ ได้งานแบรนด์นะครับ แล้วก็ได้ชิ้นงานที่มีดีไซน์เก๋ๆ รวมถึงราคาที่สุดคุ้มแบบนี้ พี่ๆนะครับที่รักงานจูบิลี่อยู่แล้วนะครับ วงนี้รีบ ซี เอฟ ได้เลย กดจองมาได้เลยครับ ต่างหูพลอยสลับสีแถวประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยพลอยหลากสีประดับเพชร สี่สิบแปด เม็ด รวม สามสิบหก ตัง น้ำหนักรวมทั้งชิ้นนะครับ สิบสองจุดสามสอง กรัม หน้ากว้างต่างหู หนึ่งจุดแปด คูณ สองจุดหนึ่ง เซนติเมตร ราคาขายเพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ถูกคุ้มดีมากๆเลยสำหรับต่างหูคู่นี้นะครับ จะได้ต่างหูที่เป็น เอ่อ ตัวแป้นหนีบแบบนี้นะครับ ซึ่งได้หน้ากว้างแล้วก็ใส่เห็นชัดมากๆ ดีไซน์ของเขานะครับ จะเน้นความหวานแล้วก็เน้นสีสันที่สดชื่นนะครับ ของตัวพลอยสลับสีได้พลอยนะครับ สีสันสวยๆนะครับ มาแต่งแต้มแล้วก็ทำให้การแต่งตัวของเราเนี่ยดูโดดเด่นไม่น้อยหน้าใครเลยครับ ที่สำคัญเลยได้ในราคาที่ถูกแล้วก็สภาพของชิ้นงานสภาพดีจริงๆ พี่ๆดูพลอยสิครับ สีสวยมากๆนะครับ ไล่เฉดสีสลับกันไปมาถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานต่างหูพลอยที่ดีแล้วก็น่าใช้มากๆเลย ขนาดเวลาใส่ขึ้นหูก็จะเห็นชัดนะครับ แล้วก็สีสันของตัวพลอยเนี่ยทำให้ชิ้นงานนี้ดูไม่ธรรมดาเลย พี่ๆนะครับที่ชอบงานต่างหูพลอยอยู่แล้วนะครับ ชิ้นนี้ตอบโจทย์แน่นอน กด ซี เอฟ กดสั่งซื้อได้เลยครับ ต่างหูเพชรซีกดอกจอกงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยเพชรซีกนะครับ แบบไม่รองซับน้ำหนักรวม สามจุดหนึ่งศูนย์ กรัม หน้ากว้างต่างหู ศูนย์จุดเก้า คูณ ศูนย์จุดเก้า เซนติเมตร ราคาขายเพียง แปดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท เครื่องประดับราคาต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาท ทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ งานสวยมากๆ แล้วก็เป็นงานเพชรซีกนะครับ ที่ดูดี เป็นงานเก่าแท้ๆ มาในสภาพที่ดีพร้อมใช้งานครับ ความพิเศษนะครับของเขาเนี่ยก็คือได้ความเก่าของต่างหูเพชรซีก พี่ๆหลายท่านนะครับ ชอบเพชรซีก แล้วก็ชอบงานที่เป็น ต่างหูดอกจอกแบบนี้ เพราะว่าเราสามารถที่จะใช้นะครับได้กับหลายๆชุด ทั้งการใส่ติดหูในกิจกรรมประจำวันนะครับ รวมถึงการใส่ในโอกาสแบบเบาๆไปงานบุญต่างๆเนี่ยดูดีแน่นอน ขนาดหน้ากว้างของเขาก็กำลังสวย จะใช้เป็นต่างหูคู่ใจนะครับ ใส่ติดหูใส่สวยแบบนี้ได้ในทุกๆวันก็ได้ พี่ๆที่กำลังมองหาซื้อต่างหูเพชรซีกสักคู่หนึ่ง ซี เอฟ ได้เลยครับ แหวนทับทิมพม่าดอกไม้เรือนพุ่มงานเก่านะครับ ตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยทับทิมพม่าสีชมพู หวานฉ่ำน้ำหนักรวมนะครับ อยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดสี่ กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบสาม ราคาขายเพียง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท สวยนะครับ แล้วก็ดูดีมากๆสำหรับงานทองประดับทับทิมวงนี้นะครับ ชิ้นนี้เป็นงานเก่าความสวยของเขานี่อยู่ที่การทำขึ้นรูปเป็นเรือนพุ่มดอกไม้ แล้วก็ใช้ตัวทับทิมพม่า ซึ่งเป็นทับทิมพม่าสีชมพูหวานๆ สีออกแนวบานเย็นนะครับ ซึ่งสีแบบนี้สะดุดตาแล้วก็จะขึ้นมากๆเลยกับตัวเรือนทองครับ ตัวชิ้นงานได้ความเก่าแล้วก็ได้ความสมบูรณ์ครับ ก้านทองหนาไม่บาง แล้วก็สีของทับทิมสวยจริงๆเลย พี่ๆหลายท่านนะครับ ชอบสีทับทิมแบบนี้ สีออกบานเย็นแบบนี้ ต้นคิดว่าวงนี้น่าจะตอบโจทย์ แล้วก็ใส่ติดนิ้ว ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ดูดี แล้วก็ดูน่ามองแน่นอนที่สำคัญมาในราคาที่จับต้องได้นะครับ ได้ทั้งสีของตัวทับทิมสีสวยๆ ได้ราคาดี แล้วก็ได้ความเก่าไว้ใส่ให้ชื่นตาชื่นใจในชีวิตประจำวันอีกด้วย ชอบนะครับ ชิ้นนี้กด ซี เอฟ กดสั่งซื้อได้เลยครับ ต่างหูแชนเดเลียเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยเพชร หนึ่งร้อยสิบสอง เม็ด รวม หนึ่งจุดสี่สอง กะรัตนะครับ น้ำหนักรวมทั้งชิ้นนี่อยู่ที่ แปดจุดแปดสาม กรัม ความยาวตั้งแต่ห่วงเกี่ยว จนถึงตุ้งติ้งล่างสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้า เซนติเมตร ราคาขายเพียง สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท เป็นต่างหูแชนเดเลียที่สวยนะครับ แล้วก็คู่นี้ได้ระยะที่เห็นชัด แล้วก็เป็นตุ้งติ้ง เขาจะมีตัวเพชรนะครับ ทำเป็นตุ้งติ้งขยับได้เพิ่มความน่ารัก แล้วก็เพิ่มความหวานให้กับชิ้นงาน เพชรที่ประดับขาวไฟดี ข้างในสะอาดใช้ได้ตำหนิน้อย และที่สำคัญเลยมาในตัวเรือนที่มีการฉลุลายเป็นโคมไฟแชนเดเลีย ใส่ยังไงก็สวยไม่ว่าจะใส่นะครับ ไปสังสรรค์กับเพื่อนนะครับ หรือว่าใส่ออกงานกลางคืนรับรองเลยว่าเด่นสะดุดตาสะดุดใจแน่นอน หน้าตาดูแพงเกินราคา สามหมื่น กว่าบาทนะครับ คู่นี้ต้นได้มาถูกก็ส่งต่อให้กับพี่ในราคาที่ถูกเช่นเดียวกัน ซี เอฟ ได้เลยครับสร้อยข้อมือเรทสามกษัตริย์นะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เงินแล้วก็นาค สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยเพชรกุหลาบ สามสิบหก เม็ด รวม ยี่สิบเจ็ด ตังค์ น้ำหนักรวมนะครับ จะอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดหนึ่งหก กรัม ความยาวนะครับ สิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตร ราคาขายเพียง สองหมื่ เก้าพันห้าร้อย บาท งานสวยเท่นะครับ เรียบโก้ดูดีมากๆเลย ชิ้นนี้นะครับ พี่ๆที่ชอบแต่งตัวนะครับ สายเท่ๆ ดูโฉบเฉี่ยวเนี่ย ไม่ควรพลาด เลทสามกษัตริย์นะครับ ใส่ง่ายนะฮะ หนึ่งเลยใส่ง่าย แล้วก็ใส่กับชุดอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นการใส่ทำงานก็ดูดีเพิ่มความภูมิฐานหรือใส่ไปเที่ยวนะครับ สังสรรค์กับเพื่อนเนี่ย ก็ดูโดดเด่นสำหรับตัวชิ้นงานนะครับ จะประกอบด้วยส่วนที่เป็นทอง เป็นเงิน แล้วก็เป็นนาค ไม่บุบบี้ แล้วก็ตัวเพชรกุหลาบที่ประดับก็เล่นไฟระยิบระยับดี งานดีครับ ใส่ขึ้นข้อมือจะได้หน้ากว้างกำลังสวยแบบนี้เลย ใส่ได้ในชีวิตจริงที่สำคัญราคาถูกเหลือเกิน กด ซี เอฟ ได้เลยครับ จี้ดอกไม้ประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยมรกตแล้วก็ไพลิน ประดับเพชร เก้า เม็ด รวม ยี่สิบเอ็ด ตัง น้ำหนักรวมนะครับ สี่จุดสองหก กรัม หน้ากว้างจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด คูณ หนึ่งจุดเจ็ด เซนติเมตร ราคาขายเพียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท น่ารักนะครับ แล้วก็น่าใช้ ตัวชิ้นงานนะครับ ถูกขึ้นรูปออกมาเป็นรูปดอกไม้ แล้วก็ส่วนที่เป็นกลีบดอกไม้เนี่ยจะประดับด้วยอัญมณีมีค่ามรกตแล้วก็ไพลิน ตรงกลางประดับด้วยเพชรขาวไฟดี งานน่ารักแบบนี้โดดเด่นแน่นอนครับ ไม่ว่าจะซื้อนะครับไว้ใช้เอง ใส่กับสร้อยคออิตาลีเส้นเล็กๆ หรือโชคเกอร์ก็ได้ ดูน่ารักดูหวานลงตัวมากๆ หรือซื้อนะครับ ฝากให้เป็นของขวัญแทนใจกับคนที่พี่ๆรักก็ได้ ราคาดีอีกด้วย ดูนะครับ ราคาเบาๆ แต่หน้าตาดูแพง น่าซื้อจริงๆ ซี เอฟ ได้เลยครับ
ขอบพระคุณพี่ๆจากใจนะครับที่ กดไลค์กดแชร์แล้วก็พี่ๆที่ ซี เอฟ สั่งซื้อผ่านทางออนไลน์จากทางบ้านแล้วก็พี่ๆที่มาเยี่ยมชมสินค้ากันที่หน้าร้านนะครับสำหรับร้านของเราเนี่ยฮะจะมีหน้าร้านเปิดทำการทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับร้านของเราตั้งอยู่ที่ห้าง เจ เจ MALL ชั้นหนึ่งห้อง เอฟ ยี่สิบ นะครับเปิดตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นโดยประมาณถ้าพี่ๆนะครับต้องการมาชมสินค้าหน้าร้านมาเจอกันวันเสาร์อาทิตย์ได้ครับวันนี้ต้นกับนิกขอลาไปก่อนเรามาพบกันอีกทีนะครับในวันพรุ่งนี้แล้วพบกันครับบ๊ายบาย